เข้ามาฟังฮะพ่อแม่พี่น้องมิจฉาชีพมันมากันเยอะมากมายสารพัพรูปแบบใช้เทคนิควิธีการต่างๆเทคโนโลยีทานสมัยจับก็ไม่ได้จะทำยังไงลองฟังไว้เผื่อวันหนึ่งคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพแบบแรกเลยหลอกลงทุน ใช้โปรไฟล์คนดังหรือว่านายแบบนางแบบคนหน้าตาดีหลอ่ลอๆสวยๆเข้ามาทักใน Facebook แบบจริงบ้างไงจ๊ะช่วยกันแบบเชิงชู้สาววนะเนาะสุดท้ายแล้วก็ที่ลงที่รักแรกไลน์คุยกันคุยกันไปถูกอกถูกคอทางนู้นก็นเยินยอทางนี้ก็โอ๊ยสาวๆมาเยินยอสุดท้ายเจอคําว่าที่รัก ชวนลงทุนคริปโตกันไหมเทรดคริปโตกำไรดีเอาลงทุนเล็กๆด้น้อยก่อนหมืน่นสองหมืน่นปรากฏว่าได้เงินกลับคืนมาสี่ห้าพันทีนี้โอ้โหความโลภมาที่รักจ้าที่รักจ้าเติมเงินลงไปอีกสิจ้าเติมหลักแสนแล้วก็เติมหลักล้านจากหลักล้านก็ไปหลัก10ล้านหวังว่ามันจะเป็นการลงทุนแล้วสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมสุดท้ายก็คือเบอิกเงินถอนกลับไม่ได้ คนก็เชื่อว่าคนสวยคนหล่อมาหลอกให้ลงทุนเวลาคุยก็วิดีโอคอลคุยแต่ไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวเห็นแต่หน้าที่มันแอบอ้างมาแล้วก็เป็นเสียงที่รักจา้าที่รักจา๋าฟังเอาไว้นั่นแหละมิดชาชีพสคือแบบคลาสสิกเลยอ้างว่าเป็นตำรวจสัมภากรกรมที่ดินโทรมาอ้างมากมา,ายสารพัดวิธีมีปัญหาย,ยาเสพติดบัญชีฟอกงงฟอกเงินนะ่าต้องโอนเงินมาก่อนหลายคนเริ่มรู้อันนี้แต่ นักศึกษาเด็กๆหลายคนไม่รู้กลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนไปขยายเป็นเด็กๆนักศึกษามันจะขู่เด็กๆนักศึกษาลหลายๆายคนว่านี่มีบัญชียาเสพติดสุดท้ายแล้วหลอกให้พ่อแม่โอนเงินนั่นแหละมิจฉาชีพฟังไว้เด็กๆก,ก็ฟังกันไว้อย่ามั่นใจนะักปรึกษาผู้ใหญ่บางคนไม่ยอมปรึกษาผู้ใหญ่สุดท้ายก็ถูกหลอกทั้งบ้าน แบบที่สามนี่ก็มาแสบฮะส่งเป็น SMS ส่งข้อความส่งนู่นนี่นั่นกดลิงก์สินู่นนี่นั่นกดเลยได้เงินแน่นอนคุณเป็นผู้โชคดีบ้างช่วยกดลิงก์หน่อยอัปเดตนู่นดีนั่นกดไปสามสทีเพียงนิ้วสัมผัส ผลปรากฏฟังตรงข้ามคนโทนไปได้โทรศัพท์มือถือเข้าไปยังแอปแล้วก็ดูดเงินไปกด3-4ทีเงินหายหมดบัญชีนะมิจฉาชีพแบบนี้อย่าก,กดลิงก์อย่าก,กดแชร์หรือกดอะไรที่มันดูเป็นอันตรายนะจ๊ะอีกแบบหนึง่งเอาพวกนักข่าวคนเด่นคนดังนูน่นนี่นั่นเอาคลิปเอาเสียงเอาภาพเข้าไปตัดต่อ แอปเงินกู้เงินกู้ออนไลน์ไม่มีอยู่จริงคุณพ่อคุณแม่เห็นแบบนี้ตัดต่อทั้งนั้นโดนมันหลอกโอนเงินเข้าไป วิธีการของมันก็คือเอาภาพพวกนะักข่าวคนเด่นคนดังนูน่นนี่นั่นแหละมาทำเป็นคลิปแล้วก็บอกว่าเงินกู้ถูกกฎหมายเราจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์จากนั้นให้กรอกข้อมูลเอาคนหลังชนฝาอันนี้เข้าใจยอมให้ข้อมูลทุกอย่างบัตรประชาชนถ่ายหน้าหลังบัญชีธนาคารเสร็จสับป,ปับส่งไปให้มันมันก็จะบอกว่าอุ๊ย กรอกตัวเลขผิดกรอกนั่นผิดต้องเติมเงินมาแก้ปัญหาคนก็เชื่อเชื่ออ่ะหลังชนฝาไม่เป็นไรเติมเงินเข้าไปเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกเราไปดีหยิบยืมเพื่อนเอาของญาติมาสุดท้ายกว่าจะรู้ว่าถูกหลอกสูญเงินไปเป็นล้านอันนี้เตือนไว้นี่ก็มิจฉาชีพอีกแบบหนึ่ง หางานออนไลน์จ้ะอันเนี้ยสงสารเด็กๆเกยาวชนหลายๆคนที่บอกอยากมีงานอยากมีอาชีพเสริมมาทมําไหมละ่ะงานออนไลน์แค่กดไลค์แค่กดแชร์งานดีรายได้ดีมาเถอะแต่แต่แต,แต่คุณจะต้องสมัครก่อนนะอ้าวเสียค่าสมัครโอนเงินเข้าไปเป็นค่าสมัครสุดท้ายแล้วนั่งตาแฉกดไลค์กดแชร์ไม่ได้นะจ๊ะวิชาที่จะแบบนี้ ถ้าเขาทำแล้วรวยเขาทำเองแล้วเขาไม่มาให้เราทำสตินะต้องคิดก่อนนะครับไอ้พวกหางานอาชีพเสริมออนไลน์กดไลค์กดแชร์ไม่มีนะลืมไปแรกๆมันอาจจะได้ตังค์นะหลังๆมันไม่ได้หรอกมันหลอกให้เราตายใจและที่โดนกันเยอะที่สุดอันนี้ก็โดนเหมือนกันซื้อของออนไลน์ไปก๊อปปี้เพจหน้าตาดีๆ ของชาวบ้านอะนะที่ถูกกฎหมายมาสร้างใหม่แล้วสุดท้ายก็ยิงโปรโมทแอดโปรโมทแอดโปรโมทแอดอ่ะเฟซบุ๊กก็ได้ตังโซเชียลก็ได้ตังไปแต่อีพวกนี้เนี่ยส่งเก็บเงินไปทางคนสั่งซื้อเสร็จสับปับ๊บคือสั่งกางเกงในได้กระดาษที่ชู่สั่งไม่ตรงปกของไม่ได้ของไม่มีสุดท้ายแล้วเก็บเงินไปทางพอรับเงินเสร็จสับโอนกลับไปแล้วบล็อกเราซะงั้นแบบต่อไปมาในเพจเพจที่พัก มิจฉาชีพทำเพจปลอมไปก๊อปปี้กับเพจของเขาปัจจุบันเนี่ยแหละแล้วมาทาเป็นเพจปลอมจากนั้นซื้อแอดซื้อแอดยิงแอดเฟซบุ๊กยิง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 ไอเพจปลอมมันเสือกมองเห็นมากกว่าอีเพจจริงไงคนก็ไปจองในเพจปลอมแล้วสุดท้ายคนที่ชีช้ำที่สุดก็คือใครคนที่จองกับมิจฉาชีพมิชนานแล้วเวลาจะจองที่พักระวังกันให้ดีนะ อีกรูปแบบหนึ่งทันสมัยมากทำฟอร์มว่ายกโทรศัพท์ขึ้นมาจากนั้นใครอะใครอะนุ่นจำเราได้ไหมอ้างเป็นคนสนิทคนนั้นไงคนนี้ไหมคือก็งงนะมันเอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้คุยถูกอกถูกใจถูกคอนึกว่าเป็นญาติพี่น้องกันจริง,รงๆที่ไหนได้มันแอบ,บเล็กขอดเสียงของเราไว้แล้วมันก็เอาไปตัดต่อรอคนอื่นอีกน่ากลัวนะมิจฉาชีพแบบนี้และที่สำคัญแบบใหม่ล่าสุดมันมีเทคโนโลยี แอปพลิเคชันสแกนหน้ามันจะหลอกพ่วงมาในแอปที่เรากดลิงก์ต่างๆพอกดลิงก์เสร็จสับปับ๊บมันสแกนหน้าเราทันทีมิฉะนั้นแล้วอะไรที่เราจะสแกนหน้าต้องให้มั่นใจว่าเป็นแอปที่ถูกที่สแกนหน้านะไม่ฉากนั้นเงินหายหมดบัญชีแน่นอนอ่ะนี่แค่คร่าวๆนะณนะวันนี้ตอนนี้เทคโนโลยีของมิจฉาทีพมันไปขนาดนี้หน่วยงานราชการอยากจับไหมอยากจับ แต่มันอยู่ต่างประเทศจับได้แต่บัญชีม้าเจ้าตัวมันไม่มาจับไม่ได้เอาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องฟังกันไว้ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกมิจฉาชีพหลอกหรือเปล่าฟังไว้ได้ประโยชน์ฝากแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ลูกๆหล,ล,ลานๆดูกันนะ